ข้าวซอยเสมอใจนะครับ โอ้น่ากินจังกลิ่นหอมหอม โอ้แหนมก็มีไส้อั่วก็มีห่อหมกเหรอ ห่ออะไรวะ น่าจะมี หลายอย่างให้เลือกนะเนี่ย มีอะไรเนี่ยแกงฮังเลแกงมะหนุน แกงฮุก็มี ให้เขาเลือกให้หนึ่งใบ เลขอะไรอะ เลขอะไร เอ๊ะทำไมมันไม่ชัด 734127 <chuckles> มาแล้วครับข้าวซอยไก่ โอ้เสิร์ฟแบบ2ชั้นเลยนะเนี่ย โอ้ใส่ต้นหอมผักดองลงไปครับ ใส่หมดเลย แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ เอาแบบเปรี้ยวจี๊ดใส่หมดเลย เดี๋ยวใส่พริกขั่วครับ โอ้ จะเผ็ดไหมเนี่ย ใส่อีกใส่อีก โอเค โอ้แต่เราเป็น คนหวานนะครับเราเป็นคนหวานต้องใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ไม่หน่อยแล้วเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <chuckles> โอเค โอ้ข้าวซอยเสมอใจนี่ ไม่ได้มากินนานมากเลยนะเนี่ย อืม รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมครับ น้ำซุปก็โอเคเหมือนเดิมครับ สรุปคืออร่อยครับ อืม ใครมาแอ่วเชียงใหม่ก็แวะมากินเด้อ อร่อย ไม่ผิดหวังแน่นอน ตอนนี้เราเดินมาที่วัดฟ้าห้ามนะครับ วัดอยู่ข้างๆร้านข้าวซอยนี่เองนะครับ เดินมาแป๊บเดียว เดินทะลุ วัดเข้ามานะครับมาที่ริมปิง เดินเข้ามาท้ายวัดนะครับ ติดริมน้ำปิง ก็จะเจอต้นไทร ต้นใหญ่เลยนะครับ มีที่นั่ง ชม วิวริมน้ำปิงนะครับ อากาศเย็นสบายครับผม ใครมีเวลานะครับ ไม่รู้จะทำอะไร นั่งชิลๆเพลินๆ บริเวณนี้ได้แบบ เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะครับ ในวัดมีบริการ เรือคายักเรือแคนูด้วยนะครับ คนละ50 บาทนั่นเอง เช่า50 บาทนี่ พายได้ทั้งวันเลยนะครับ เราเข้าไปดูคลังเก็บเรือแคนูนะครับ โอ้มีเรือให้บริการเยอะเลยครับ มีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย โอ้เยอะ เพราะเรือแบบนี้ก็มีให้เช่าด้วย คลังเสื้อชูชีพครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวรอให้แดดอ่อนกว่านี้หน่อยนะ เช่า เรือ ไปพายเล่นกันดีกว่า เนาะ เพลินๆชิลๆ เรามาเช่าเรือพายกันครับ ฝั่งด้านนี้เขาตกปลากันเยอะเลยครับเนี่ย เป็นชมรมตกปลาหรือเปล่าเนาะ รีสอร์ทนี้สวยจังเลย เรือมาแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับ อากาศไม่ร้อนนะวันนี้ เป็นฤดูหนาวหลงฤดูเนาะ นานๆถึงจะมีทีนึง เขามีแต่ฝนหลงฤดู ช่วงนี้เป็น หน้าหนาวหลงฤดูครับ อากาศก็เลยเย็นสบาย ก็เลย พายเรือ เพลินๆครับผม ตรงนี้เขาปลูกผักสวนครัวด้วยครับเนี่ย ผักสวนครัวริมน้ำปิง โอ้สวยงามเจริญงอกงามดีมาก ผักงามเลยครับ สวนสวยเลยนะครับ อันนี้ปลูกไว้กินหรือปลูกไว้ขายครับเนี่ย ปลูกไว้กินหรือปลูกไว้ขาย ฮะ <laughs> เออปลูกไว้กินเนาะ เออ เอองามเลยเนาะ
อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วย เออดีจัง ฮะ นะน้ำก็อุดมสมบูรณ์นะ สบายเลย ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเวลา5 โมงกว่านะครับแดดร่มลมตก โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เย็นสบายมีลมพัดเอื่อยๆ ต้นกามปูต้นนี้สวยจังเลยครับ กำลังแล้วกำลังดักใหม่แล้ว อ๋อกำลังดักใหม่ แล้ววันหนึ่งได้หลายโลไหมพี่
เดี๋ยวนี้ได้เยอะ เมื่อคืนนี้ได้อยู่2-3
เหรอ
โล
อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็ได้แค่พอกิน
ครับ ปีนี้ตั้งน้ำท่วมมันอ่ะ
น้ำท่วมแล้วก็ไม่ค่อยมีละ
ไม่ค่อยมีราคาไม่ค่อยมี
เออแปลกไง เอามันไปลงไปกรุงเทพหมดแล้ว <laughs> สงสัย เออไปเที่ยวกรุงเทพแล้วไม่กลับมาแล้วครับนี่ อ๋อก็วางไอ้นี่ก็วางเข้าไปซุกในนี้ เดี๋ยวมันก็เข้ามาเหรอพี่ อ๋อ
นี้ก็มาเก็บ
แล้วเอาอะไรเป็นเหยื่อมันอ่ะ
อาหารปลาดุก
อ๋ออาหารปลาดุกเนาะ เออ มาหาทุกวันป่ะฮะ หาทุกวันไหม
ทุกวันอยู่ครับ
อ๋อหาทุกวันเนาะ เออก็ดีฮะ พายเรือเกือบ2 ชั่วโมงนะครับก็เพลินๆดี อากาศไม่ร้อนนะลมพัดเอื่อยๆ พายเพลินๆไปครับ แต่ตอนนี้ก็ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม